สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการตามล่าหาการ์ด SSR นะอันนี้จะเป็นเวอร์ชันของล็อต 28.5 นะครับ เป็น part 28.5 อันนี้ผมเปิดมาได้เป็นแพ็คที่ 3 แล้วนะครับ แต่เป็น volume 2 ของล็อตนี้นะ ผมได้มาวันนี้หลายห่อแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิด1ห่อนะฮะเดี๋ยว นี่นะครับ ยังเป็นล็อตของนี่ครับ1ห่อ8 2มันจะเป็นล็อตของวันที่19 เดือน 3นะฮะล็อตนี้ ก็วันนี้ที่เซเว่นผมไปมาหลายสาขานะ ก็เข้า 4 แพ็คอะ32ห่อ แต่ส่วนมากจะเป็นสาขาที่ผมอะ ไปที่สาขาเขาตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนเมื่อคืนแล้วก็บอกให้เขาช่วยสั่งให้หน่อย เดี๋ยวเรามาเปิดไล่ซองเลยเนาะเนี่ยผมแกะเลยจะหยิบไปตรงนี้แล้วกันวางไว้ข้างจอเนี่ยได้ง่ายๆแล้วก็ดูว่ามันไล่อะไรยังไงนะฮะไล่1 2 3 4 5 6 7 8ดูว่าบอกที่ไหน ก็คือวันนี้ก็วิ่งไปเอาวันนี้ผมได้มาเกือบ10ห่อได้นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวโชว์นี่ก่อนเมื่อกี้ไปเปิด นี่ เมื่อกี้มันมีบน shelf ที่เซเว่นเนี่ยผมก็ไปเปิดมีอยู่8อันก็ไล่เปิดกะว่าจะเปิดทีละ3ซอง3ซองใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเปิดทีละ3ซองแล้วก็ถ้าเจอ3ซองไหนเจอก็จะหยุดใช่ปรากฏว่า ออกซองสุดท้ายได้ RR มาใบหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นี่ไปเปิดที่เซเว่นมาแล้วนะก็น้องพนักงานถือมาหยิบมาที่เคาน์เตอร์เลยแล้วก็ยืมมันไกลเขาแล้วก็ไล่แกะมาเมื่อกี้ ดวงเฮงขนาดไหนยังออกไปออกซองสุดท้ายซองที่8อ่ะ โอ้ยังดีนะตอนที่ซองที่8ลุ้นเลยนะโอ้โหไม่ออกมานี่เซ็งเลยนะแล้วผมเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอะผมอ่ะยังไม่เคยได้ที่ว่าเปิดไม่เจออะไรเลยในห่อไม่เคยเจอไม่เคยโดนนะ นี่ฮะนี่ขนาดเปิดนี่ยังออกสองท้ายมันนะ เดี๋ยวผมเปิดแพ็คใหม่นะนี่ผมเปิดให้ดูวันนี้ผมไปเปิดที่เซเว่นมาผมได้อะไรมาบ้าง อีกซองนี้แหละ เนี่ยฮะยังดีนะได้ RR เพราะผมชอบ RR มากกว่าไอ้ตัวไข่ปลาเนี่ยได้มาซองสุดท้ายอ่ะตอนแรกก็ทำใจโอ้โหถ้าซองที่8เปิดไม่เจอนี่เซ็งเลยนะ ผมไปเอาเขาโทรมาตามผมไปเอา4แพ็คไงปรากฏมันมีอยู่บนเชฟได้ไงปี8ซองก็เลยจัดมา เป็นสาขาใกล้ๆบ้านผมก็เดินไปเอาเนี่ย อันนี้ก็คือสาขาเดียวกับที่ผมได้ แพ็คแรกของล็อต 28.5 คือสาขานี้แหละ ผมมาแวะเข้าไปเมื่อคืนก่อนเที่ยงคืนเพราะรู้สึกว่าเขาจะสั่งของเข้าสาขาได้เขาต้องสั่งก่อนเที่ยงคืนใช่ไหมให้เขาสั่งให้เมื่อวานก็สั่งไป4ห่อก็คุยกับเขาเขาบอกว่าสั่งไป4ไม่ใช่ว่าจะมาอาจจะมาแค่2หนึ่งห่อเดียวก็ได้ซึ่งผมก็โอเคไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นปรากฏว่ามา4ห่อ และอีกสาขาหนึ่งก็มาอีก4ห่อก็วันนี้ก็ได้มา8แล้วเมื่อคืนได้มา2แล้วก็เป็น10ห่อแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมีอีก2สาขาที่ผมไม่สั่งไว้สาขาละ4ห่อ ก็เลยผมก็เลยต้อง ปล่อยแบบเป็นแพ็คไปบ้างมันเยอะเกินแล้วรอบนี้แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นทริคเลยนะ เห็นการ์ดโปเกมอนนี่ปะ คือตอนนี้เซเว่นอ่ะเขาให้ซื้อได้ครั้งละ3ซองใช่ป่ะถ้าเราซื้อเป็นห่อก็ต้องแยกบิลคุยกับน้องเขาดีๆเนาะ แล้วคราวนี้ไอ้ตัวโปเกมอนเนี่ยซื้อครบ70บาทได้ซองหนึ่งพนักงานเขาจะไม่บอกลูกค้าลูกค้าต้อง request เอง จังหวะวันนี้ผมไปผมเข้าใจว่ามันหมดโปรนี้ไปตั้งนานใช่ปรากฏมีน้องคนหนึ่งอ่ะเจอที่ตรงแถวไอ้กรุงเทพกรีฑาเขาถามพนักงานว่ามีโปเกมอนไหมครับ ผมก็มันก็ถามโปเกมอนว่าเสร็จผมก็เลยถามเขาน้องโปรโมชั่นยังไม่หมดอีกเหรอที่ว่า70บาทแถมโปเกมอนอ๋อยังไม่หมดพี่เราก็เอ้า แล้วสาขานั้นมีอยู่กล่องเต็มๆผมก็เลยเอางี้แล้วกัน ผมไอ้นี่ ซื้อโอเดยะ3ซอง60บาทใช่ไหมผมก็หยิบขนมอะไรให้ครบ10บาท10 12 15บาทแล้วก็ได้ว่าใส่เข้าไปให้มันครบ70เกิน70บาทเข้าไว้แล้วก็บอกเขาว่าเอาโปเกมอนด้วย วันนี้ผมได้มาผมไปเอามา4ห่อใช่ไหมมันก็32ซองใช่ผมแยกบิลผมก็เลยได้การ์ดโปเกมอนนะบิลละอันก็คือเนี่ยได้ฟรีมา10ซอง เพราะไอเนี่ยเขาขายกันก็ตกซอง49บาทขายปลีกนะนี่เราได้มาฟรีๆเลยนะ10ซองจากที่เราไปซื้อการ์ดโอเดนย่ามันก็เป็นการลดต้นทุนเราอะเนาะก็บอกแต่ต้องบอกก่อนนะบางสาขาเขาไม่มีเราก็ไม่ได้นะแต่สาขาเนี้ยที่ไปมันมีผมก็เลยได้มาแล้วตอนนี้เท่าที่คุยกับเพื่อนหลายๆสาขามันไม่มีการ์ดโปเกมอนแล้วนะฮะ ก็บอกไว้เผื่อใครก็ลองถามพนักงานดูเวลาเราไปซื้อมีการ์ดโปเกมอนไหมครับถ้ามีก็เพิ่มตังค์อีก10บาทซื้อขนมอะไรที่อยากกินฝากลูกฝากหลานก็ได้เพื่อให้บิลมันเกิน70บาทเราก็จะได้การ์ดโปเกมอนมาด้วยอันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบกันนะฮะ โอเคลุยกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ซองที่1นะครับมา ไปกัน ช่วงนี้ก็รู้สึกมันมาง่ายนะ แล้วก็ดูเหมือนคนที่เขาเล่นมันก็ไม่ค่อยคึกครื้นเท่าไหร่นะ ลืมเล่าอีกอันนึงผมไปเปิด สาขาผมขับผ่านอะเจอหลายเซเว่นเลยแล้วคราวนี้ผมก็ ไปเปิดซื้อมา3ซองไงเปิดปรากฏว่าใน1ใน3ซองมันเป็นซองที่มี3ใบเว้ยและ3ใบที่ว่ามันเป็นไอ้นี่ ไอ้อะไรอ่ะอ๋อ ไข่ปลาเท่ากับซองแล้วผมได้ไข่ปลา2ใบ มาลุ้นซองแรกกันเบจิต้าพาโชอ่ะ อย่าไม่เห็น normal จ้า บูกับไอ้ซูเปอร์ไซย่า3เยอะนะผมถ้าให้ผมสังเกตอ่ะนะ อ่ะซองที่1ผ่านไปซองที่2ต่อเลย อุ้ยซองมันอยู่หนาๆว่ะหรือตาเราคิดเอง วันนี้ที่ผมไปเปิดที่สาขาขนมผมให้พนักงานหมดเลยนะเขาก็น้องเขาดีใจ บอกผมมีเยอะละ ซองที่สอง หมายเลข17กับไอ้นี่ อ่ะซองที่สองไม่ได้ซองที่สามต่อนี่ผมไล่นะจากซ้ายไปขวานะ บาร์ท่านด้านบาร์ที่มีบาร์โค้ดผมจะคิดว่าเป็นไอ้บนแพ็คห่อใหญ่ก็คือด้านหลังของผมนะที่บาร์โค้ดอะ เชื่อไหมไอ้ขนมไอ้โอโทริอ่ะที่มันแถมเหรียญอ่ะ แมวผมชอบกินมากเลยเว้ยชอบodenyaอีก บางทีผมวางโอเดนย่าที่แกะแล้วพวกขนมไว้มันก็ไปคาบมากันนะ แมวเพิ่งจะ4 เดือนนี่แมวเด็ก ขอขอบทองสักใบเฮ้อะเซลมา โอเคซองที่4แถวบนนะจ๊ะ ขนมวางเนี่ย แถวบนไม่มีอะไรนะครับซองนี้ แต่ห่อแรกผมได้ซองที่3แถวบนนะอ่ะมาซองที่5นะฮะจากซ้ายนะครับ อุ้ยแหมมันอัดลมมันแน่นนี้นะขนมล็อตนี้ อ้วนเชียวซอง ถ้าผมสังเกตนะมันจะมีหลายหลายอันแล้วที่ว่าซองนึงมี3ใบอ่ะมันจะเป็นใบพิเศษแล้วใบพิเศษจะออกมา2อันซ้ำกันด้วย หรือว่าเขาอัดโปรโมทนะเพราะกระแสดูแผ่วๆนะ หรือว่า เห็นคนเริ่มได้ SSR กันแล้วนะแต่ราคาก็ไม่รู้ยังไม่เห็นมีการซื้อขายแต่ก็เห็นเขาได้กันแล้วล่ะ นะมาแล้วอ๋อสงสัยจะไม่ทองแล้วโอ้ไข่ปลาไม่อยากได้เลย ซุปเปอร์ไซย่า3ไข่ปลาจ้า แต่การ์ดมันหนาแบบจับ feel จับรู้เลยว่ามันหนากว่า นี่ครับได้มาแล้ว1ใบ ซองที่5นะ ก็สวยดีฮะ นี่นะ มาเปิดให้หมดเลย เราเยอะอ่ะเนาะไอ้ normal เลยขาดเพียบ เพราะไอ้ล็อตพาร์ท28ผมมีเยอะอยู่ไง เดี๋ยวก็มาจัดชุด นี่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นละ แต่ไอ้ล็อตไอ้เนี่ยไอ้19 เดือน3เนี่ยผมเห็นเขาได้SR กันเยอะนะ เนี่ย เทกระจาดซุปเปอร์ไซย่า3เลยอ่ะซองที่7ก็ตำแหน่งซองที่5นะฮะรอบนี้ จอมานบูโอขอ SR สักใบไม่ได้ได้ TR ใบหนึ่งล็อตนี้ ซุปเปอร์ไซย่าซ่ามากันตึมเลยซองสุดท้ายจ้า ไข่ปลาครับผม อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไอ้ทริคไอ้โปเกมอนนะเราก็คิดเล่นๆแต่ว่าเราซื้อห่อหนึ่งมันมี8ซองใช่ไหมถ้าเราแยกบิน3เราก็จะได้2บินที่มัน60เราก็เพิ่ม10 บาทเป็น70ก็ได้โปเกมอน2ซองหรือถ้าเราจะเพิ่มอีกนิดนึงใช่ไหม2ซองสุดท้ายก็เพิ่มอีก30 บาทก็จะเป็น70เราจะได้โปเกมอน3ซองโปเกมอนจากการซื้อโอเดนย่า1ห่อใหญ่ถูกปะเราคำนวณดูดิมันก็คุ้มกว่านะแต่ก็อย่างที่บอกอะสาขานั้นต้องมีโปเกมอนนะถ้าไม่มีโปเกมอนก็จบ สองสุดท้ายไม่มีอะไรนี่บูซัตเบจิต้า เนี่ยเป็นไงครับผลประกอบการห่อนี้เรามาดูกัน นี่ ไม่รู้ว่าเห็นเขาบอกมันมีแบบล็อตที่ 8.5 ที่ว่าไอ้ Seven Wonder กับ P ไม่มีใบ normal บางใบไงไม่รู้ได้มาบ้างหรือเปล่า ถามว่ามันก็ดีไซน์มาสวยงามนะผมว่าก็ดูดีแต่ว่าสำหรับผมส่วนตัวนะผมชอบไอ้ตัวไอ้นี่มากกว่าที่บอกไอ้อะไรอะออม ที่มันเป็นไอ้พริซึมอะนะสวยกว่าเป็นเลเซอร์ โอเคครับผมก็1แพ็คนะครับกับ ไอเนี่ย การ์ดโอเดนย่าพาร์ท 28.5 นะฮะก็ได้ โอกาสต่ำสุดที่ได้การ์ดพิเศษก็คือตัวนี้ฮะเบอร์ R นั่นเองนะฮะ ก็ ช่วงนี้หาซื้อง่ายไม่ยากกันละออกไปตามล่าตามหากันนะครับก็ อย่างที่บอกฮะลองไปให้เขาให้ร้านสั่งให้ก็ได้นะครับ หรือสั่งออนไลน์ซึ่งสั่งออนไลน์มันจะเป็นช่วงๆอ่ะแล้วก็ปั๊บเดียวหมดปั๊บเดียวหมดมันก็ไม่รู้ดิ ผมว่าผมไปวิ่งนี่สะดวกกว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้าโทรศัพท์มันก็ใช่มันไม่ใช่เรื่องอ่ะเป็นคนเรามีอะไรต้องทำเยอะแยะเนาะ โอเคก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ <laughs> ช่องผมก็จะมีนี่ด้วยนะเป็นรีวิวนะฮะ เป็นรีวิวเนี่ยรีวิวหนังเนี่ยนี่ช่องผม ฝากด้วยนะฮะ นี่ก็จะมีพวกเนี่ยรีวิวหนังที่ผมไปดูมาเนาะแล้วก็มีไอ้การ์ดโปเกมอน เนี่ยเอาเข้ามาดูกันได้ ล่าสุดเป็นมอร์เบียส ช่องเล็กๆฮะโอเคครับก็ขอบคุณที่ว่ามาดูนะแล้วก็ไปลุ้นกันนะได้ใบดีๆก็มาส่งมาโชว์กันบ้างเด้อ โอเคครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับจบสำหรับ volume 2นะครับสำหรับการ์ดโอเดนย่าดราก้อนบอล นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม